ติคุณโยขวะเสนาสยโยโยมักะปะขปะริยาติวิโมคะเปโทธรรมโมกุโรขปัตตนาตถาทัตภริเธอเรวันธารรังตามหารังวรธรรมมีตา ธรรมโมยสะพะปานินาสารานเฆะมุตตมังตุติยานุสตีธานังวันธามิตังสิเรนะหังธรรมาสามิทาสวานธรรมโมเมสามิกิสโร ขัมโมทุกขสักกจะวิทาตาจหิตาสมีธัมมะสาหานิยาเทมีเจวจิทางจิทังวันทานโตหังจริสามีธัมมะเสวสุธรรมะตาง นาทิเมสระนังอัญญังอมโมเมสระนังวารังเวณนาสัจาวัชินาวาทายังสัตุสาสเนีธัมมัเมวันธรรมเนนังยังบาสุตังอิทา ส a n t a uh r a y a m i m a h i s n t a s t e c a s a k a y e n a vajayajeta swa t a m m b u k a m a n g b a g a t a m a a n g k a m m patikana tu a c a a n g karantare sangvaritong v a t h a